สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องน้อง hirono นะครับ ซึ่งใครๆก็เรียกน้องว่า hirono โซฟาแดง เอาละ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูนะครับ เอ่อ product ที่ผมได้มาตอนนี้ก็จะมีพวกถุงพลาสติกคลุมแบบนี้อยู่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองแกะถุงพลาสติกนี้ออกก่อนดีกว่า เมื่อเอาถุงพลาสติกออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ เอ่อ ตัวกล่องไซส์ประมาณนี้ที่เคยสั่งๆมานะครับ พวกนั้นเขาจะมีเหมือนซีลที่เป็นตัวพลาสติกคลุม แต่ว่าของตัวที่เป็น hirono มันไม่มีซีลคลุมนะครับ เป็นแค่ถุงเมื่อกี้ที่คลุมแค่นั้นเอง แล้วก็เราก็แค่แกะถุงออกมา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้ากล่องกันก่อน หน้ากล่องก็จะมีน้อง hirono นั่งอยู่บนโซฟานะครับ นี่ แล้วก็จะมีน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของทาง Keith Haring นะครับ จะเป็นคล้ายๆน้องหมา ก็กำลังเห่าอยู่นี่ น้อง hirono ก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ มีโลโก้ของตัว Pop Mart hirono แล้วก็ Keith Haring นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่อง ด้านข้างก็จะเป็นลายประมาณนี้นี่ ทั้งสี่ด้านลายก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว Product Spec นี่ ก็จะมีตัวอย่างของตัวน้อง hirono นะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีโลโก้ของตัว hirono Cross กับทาง Keith Haring อันนี้เป็น Product Spec ต่างๆ แล้วก็มีตัวโฮโลแกรมไว้ตรวจสอบว่าเป็นของแท้หรือของปลอม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อดันกล่องออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราจะเจอกับตัวที่เป็นการ์ดก่อน งั้นเราสำรวจการ์ดกันครับ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ ก็จะเป็นตัวน้อง hirono นั่งอยู่ แล้วก็มีโลโก้ของตัว Pop Mart hirono กับ Keith Haring ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวการ์ดไม่น่ามีอะไรพิเศษนะครับ เป็นแค่กระดาษแข็งแบบนี้ธรรมดาถัดจากชั้นของตัวการ์ดนะครับ เราก็ต้องดึงโฟมตรงนี้ออก ก็จะเจอกับน้อง hirono เมื่อดึงออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็จะเจอกับน้อง hirono เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในถุงพลาสติกคลุม เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันดีกว่าชิ้นนี้จะเป็นน้องหมาที่เป็นสัญลักษณ์ของทาง Keith Haring นะครับ นี่ก็จะเป็นหมาสีแดงแบบนี้อันนี้จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เนี่ย อ๋อ รองเท้าเหรอ อันนี้เป็นรองเท้าแตะข้างหนึ่งของน้อง hirono นะครับ นี่ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ แล้วก็เขียนโลโก้ข้างล่างว่า hirono เอาล่ะเรามาดูตัวน้อง hirono กันดีกว่านะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่เฮ้ยน้องแบบตัวใหญ่แล้วก็ไซส์หนักมากเหมือนกันนะเนี่ย มีน้ำหนักอยู่ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง hirono นะครับ ก็จะใส่เสื้อของทาง Keith Haring แล้วก็ใส่แว่นตาแล้วก็ทำหน้าเหล่ด้วยครับ มีตาเหล่ไปหาตัวน้องหมาที่อยู่ข้างล่างด้วย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ตรงรองเท้าก็จะมีเขียนโลโก้ของทาง Keith Haring แล้วก็ตรงโซฟาจะมีเขียนคำว่า Art for Everybody นะครับ ตัวโซฟาก็จะเป็นสีแดง เขาก็เลยเรียกเวอร์ชันนี้เป็นน้องโนะโซฟาแดงนั่นเอง ตัวโซฟาก็จะดูแบบผุพังนิดนึงนะครับ มีปุยนุ่นกระเด็นออกมาด้วย แล้วก็มีปะผุตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวน้องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง โอ้ น่าเสียดาย เหมือนจะมีรอยนิดหน่อยแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีรอยตรงนี้หน่อยนึง นี่ก็ยังไม่เนียบเท่าไหร่นะครับ น่าเสียดายมาก อันนี้จะเป็นด้านข้าง ก็จะมีตัว character ของทาง Keith Haring อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้เป็นรูปหัวใจ น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่ก็จะมีตัวน้องหมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเรามองด้านนี้ดีๆก็จะเห็นตัวแว่นนะครับ เหมือนกับมันหักหรือเปล่านะ เขาก็เลยเอาสกอตเทปมาแปะ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ เพราะว่าฝั่งนี้แว่นเขาจะเป็นสีขาว แต่ฝั่งนี้แว่นก็จะเป็นปกติ อ่า ก็ดูมีสไตล์ในการออกแบบอยู่พอสมควรเลย อันนี้จะเป็นด้านบน แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างโซฟาจะมีโลโก้ของตัว hirono กับ Keith Haring นะครับ บริเวณอื่นไม่สามารถขยับได้ก็จะเป็นแบบนี้เอาละครับ เมื่อเซตฉากเรียบร้อยแล้วก็จะต้องวางน้อง hirono ประมาณนี้นะครับ น้องก็จะนั่งอยู่บนโซฟาแดง แล้วก็มีน้องหมาอยู่ข้างๆ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการวางตัวรองเท้านะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก แล้วก็เป็นคอลเลกชันที่น่าสะสมอีกคอลเลกชันหนึ่งสำหรับ hirono เลยทีเดียว เอาละครับ ผมคงต้องขอจบการรีวิวน้อง hirono คอสกับทาง Keith Haring เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ